สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเปรมหนุ่มนานครพนมครับผม มื้อนี้นะครับอ่าบ่าวเปรมสิมา ควบคุมนะครับการดูดสระนะครับ <laughs> มากินปลานะครับกำลังตัดผมอยู่เพิ่นโทรให้มากินปลานะครับเพิ่นว่าสลองซ่องผ่านกด <laughs> มาหลายคนครับวันนี้มาทีมงานครับ บ่ว่าสิเป็นมามาใกล้ๆมาใกล้ๆ ครับ
เขินก่อนนะ ไม่ก่อนนะ
อ่าครับตอนนี้ก็บ่าวปูนก็ลงไปงมแล้วนะครับเพราะว่า
สวัสดีครับ
ตอนแรกคุณสิดูดให้แห้งนะครับแต่ว่าเหตุการณ์บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า น้ำมันเบิดครับแล้วก็บ่มีเงินซื้อน้ำมันครับวันนี้นะ
ว่าไผไผสิก้อยปลานี่คือเอาความมา
เยี่ยม
แล้ว
เดี๋ยวพามาเบิ่งอ่ะมามามาถือมาถือมา
ปิ้งปลา ไปงมด้วยนี่พี่
โอ้โอ้
เป็นไฟใจด้วยนี่พี่
เออ อันนี้เพิ่นเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วครับเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยทั้งบักหอมทั้งแก้วทั้งเข่านะครับแต่ว่าปลาหักยังบ่ได้จากโตนะ
ตักเอาเลย ไปมาได้เลยปลาซิวปลาซิวเอาปะ
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งวิธีเพิ่นงมนะครับ
ไม่บอกเอาละ
เอาเอาเห็นจักโตอยู่บ่
มันบ่เห็น ยัง ได้หลายอยู่พี่ถ้าเป็นปลาซิวนะ แล้วจังแล้วจะงมก็ได้ถ่านน้ำมันมาก่อน ไม่ว่านะบไหว
งมเบิ่งก่อนโลด
ฮะ
นั่นตามคอนนั่นคอนนั่นคอนนั่น
คนกล่องนี่
ใส่มืองมเอา
ได้ป่ะพี่
เอา
ปลากระเดิดหลายได้
เต้ยังบ่มาอยู่บ่
มาแล้วมัน อืม
ใช่หลายหมดเลย เมื่อกี้นี่อะไร
มา
มาแล้ว
มา
มาแล้ว
มามา
ในหันแล้วนั่น ต่อนั่นนั่นไปไปมาเบิ่งหนึ่งพี่ไปยังมายังมา
เห็นดิโอ้ยปลากระเดิดเต็มที่กันพี่
ตามมาครับตามมาครับ พี่ปูนพี่พี่พี่ นี่มันสิมาส้นอยู่ในหญ้าพี่เดือปลานะ
พี่พี่นี่แต่ฟูงปลากี่เดินด้วยดิ นี่มันเป็นตาถึกปักใช่ปะ
โอ้ย หมดทรงคือนะครับมื้อนี้นะ
คือพี่ สองคนสองคนได้เลยถ้าลงมาอีกคนหนึ่งนะ โอม
นั่นกว่าแล้วโอ้ย
ไปไปไปอมลงลงไปสอนดู
ลงลงไปดักปลาดิไล่ปลามาดิ
ไปเป็นยังนี่นี่
หมด
หมดซื่อๆนะ
หมดคัด
บ่ <laughs> หมดซื่อๆ
เดี๋ยวลงทางนี้ได้
เออ
โอมโซดูโอม
ขุนบ่เตียง
ปูนบ่เป็นมวย
ผมไล่ปลามาไล่ปลามา
บ่ต้องไล่งมเอาโลด เออไอ้สิบอกวิธีงมนี่ ลงไปเลยลงไปเลย บ่ได้กินครับมื้อนี้นะเบิ่งทรงได้มื้อนี้ <laughs>
เบิ่งสิมาเอาน้ำมันนี่ค่ะ
เอาคือว่าเต้ไปซื้อ
มาเอาเลยก็ได้พี่คอยว่าไวกว่าเออจริงจังเลยนะ
ฮะ
สีหยัง
สีสีแดงพี่
สีแดง
มานี่มาพี่มาพี่เอามาพี่
สีแดงบ่
แม่นพี่
เอามืออันลาดๆกันไปตามพุ่มนะมือลาดคนละข้างโอ้ยนางเย็บเจือโอ้ย
ผ้าไหมพี่วัด ฮะ ผ้า
บ่แม่นลาดแนวนั้น
ฮะ
พี่
นี่เอามือสู้ๆไปแนวนี้นะ
ตากผ้า
เอองมๆไปนั่นนั่นแหละ
โอ้เจอไหมเว้ย
บ่บ่แม่นงมไปแล้วก็ดึงขึ้นมาโอ้ยมันไกลไกลโพดเอาลงเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะแบบ
มาโอมไปเลยนะโอม
กำเป็นบอนเป็นบอนนะ
เออเออ
เอาเอาเอา
ไปป่ามาบัดนี้
โอ้ไล่เข้าสวิงนะ
<laughs>
กินข้าวอะไรๆ
ว่าถ้าได้กินข้าวเช้าอยู่ได้นะพี่
<laughs> โอ้ยคันคันบ่ค่อยกินข้าวนั่น
สมองไม่
ร่างกายบ่มันสิเอาขี้ไปเลี้ยงสมองนี่ <laughs>
ตายฮะโอ้ไม่กินข้าวเช้าอยู่ป่ะ
บ่ได้กินเลยกินแต่ขนม
บ่ได้กินข้าวเช้าจักคนบ่โอ้ยก็สมพอแล้ววันนี้กินข้าวเช้าเด้อวันนี้นะ
เท้างมเท้า ไปแห้งมากมากงมเท้าแบบนี้นะเท้านะพี่เอ้ย
มันนี่จุ่มลงไปเทละบอนเทละบอนนะกำแบบเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะ
เออ ไปไปจุ่มพ่น
มันไกลกล้องโพด
ไป ไปก็พ่นวะพี่
เออจุ่มลงไปแล้วมันสิกำหัวได้อยู่ดอกหัวงู
โอ้ย
ไปเลย
ไปเลย เลยเอาผมนี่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 
มันสิอยู่ในใต้ขอนใต้นั่นน่ะ
อุ้ยมีแต่ปากกี่เดือดพี่
ไอ้เนี้ยที่เนี้ยบ่เคยจับปลาเลยเลย
คือแนมเห็นว่าปลากระเดือดน่ะ
อืมนี่มองผูกกระลายมองนี่กระลายนะพี่ดุกดิกดุกดิก
บ่
ขอว่ายน้ำ
เอาเถินเอาเถิน
มา
อย่ากินปลาเลยได้นี่
โอ้มาดักดักกับปูนี่โอมนี่มุมนี่เรียมซิกนี่เรียมซิกนี่
<laughs> มันก็แล่นออกได้คือเก่าแหละ
เออ
อ่ะมีมีแต่ป่าน้อยพี่
ป่าน้อยเต็ม
จะคิดตัวใครบ่พี่
บ่ได้ตัวนี้สมมุติมันมันเป็นตออยู่นี่เนาะนี่พูนนี่เป็นกอนี่ตกก็คมๆเข้ามาในนี่บ่ต้องลากไกลป่ามันก็ตื่นเลยเนาะเป็นกอเป็นกอก็โฮมๆเข้าไปเนาะมือลาดไว้เนาะ
เอาไหม
หน้าแถวใต้ตอนะ
โอ้มันนี่เขาซาวมันนี่นะมันปึ๊ดออกไปเลย
ตะ
โอ้ใต้ตอนนะโอ้
เอองมเข้าไปโลด
ไป
โอ้โหปูนมึงอยู่ใกล้
มันบ่มีปลากระเดิกว่าวหยอกปลากระเดิกนะมันมันบริการโอ้ไหม
<laughs> มันบ่ได้กัด
เอาไป
ปลายังมันก็บ่กัดด้วยกันนั่นแหละ
ข้างผูกไป
นั่นน่ะโอมนะปลากระเดิดเลย
ไปก่อนเดี๋ยวกูไปตาม
มันอยู่ในคอนนี้ป่ามันมันสิไปอยู่บนเดิน
กูเทใส่มึงนะมึงมาส่งไว้
มันก็รี่อยู่ตามคอนแหละ โอ้ย งมปลากระย่านปลาพี่น้องเอ้ยย่านปลากระเดิดกัดมือ
มึงจมปากเนี่ยพี่ยานเปล่า
<laughs> บ่ได้กินครับมื้อนี้นะบ่ได้กิน นี่นี่ปลาคอนี่ปลาคอนี่มันขึ้นบ่อนของยานี่ อีดีนี่
กูว่ามันเป็นอะไร
โต ตั้งใหญ่หนึ่ง ใหญ่กว่าสองนิ้ว
อุ้ยนั่นนั่นตายไปแล้วใหญ่กว่าสองนิ้วตายห้าพี่
โอ้ไปดึงนั่นนะมันก็หนีเลยว่ายังว่าเอามือกุมเข้าไปทางใต้คอน
กูละเชื่อมึงจริงเลยไอ้สัส
กินได้ข้าวเศร้านะ
ว่าได้กินเลยข้าวเช้า
นั่นแหละ ขีนไปเลี้ยงสมองเนี่ย
ปูนตึกกับประมาณนี้แหละพี่น่าจะว่าอะไรจักโต
ฮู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 มันดุดนะมันดุดนะเห็นบ่ปลาดุดนะเห็นบ่นั่น
เออ
มันเออมาแล้วมันเสยตุ๋ยได้
กูก็ย่องเบาไปเนาะปูน
ให้หิวข้าวเอาข้าวจ้ำแจ่วเด้อบ่ได้กินดอกปลามื้อนี้นะ
เจอแม่ง
เจอฮอตแมงแบบนี้เอาเอาเอาเข้าไปเออไปกา ขึ้นละเอาไหม เอาได้กูลงเลยผมเสื้อกู
โอ้ป่าติ้วเต็มเลย
เอา อย่าว่าแต่ปลาใหญ่ครับตั้งแต่ปลาซิวยังจักสิได้จักตัวหรือบ่นี่นะ
อ่าค่อยเอาอาวุธลับค่อยมาแล้ว ประคองนะบนเรือค่อย ถ้าค่อยประกอบร่างกันนี่นะพี่
มันหนีก่อนเนาะ
ปลานั้นว่าโทษมากินปลามากินปลาดูดหนองพุ่นวะ
จะได้กินแท้พี่ถ้าน้ำมันบ่เบิดนะพี่
ได้กินใบไม้ปะ
เบิ่ง
เดชะบุญนะเดชะบุญเดชะบาปด้วยนะพี่
เบิ่งท่า
โอ้ได้แล้วกระปู โคตรไม่อะ
กูกูกระปูนะมืองมเอาก็ได้
อะไรข้าจะบอก
ฮะ
ข้าจะเดือด
เป็นได้ครับบางอย่างนี่มันคือบ่ได้ปลาครับโอ
มันบ่มานครับมัน
้
ไปไปซะ
บ่มาน
อ๋อเจ้าน้อยก็เสียบมือเจ้าของหั่นนะ
เพราะผมแก้เสือกอยู่ครับ
นี่นี่เข้านะกินได้เข้านะ
นี่ครับพี่
สมองมันยังบ่ได้เอาขี่ไปเลี้ยง
นี่แหละคอยอันนี้แหละ
โอ้ย
มาแล้วน้ำมันมาบ่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ลูกเขยภาคอีสานก็ได้ บ่คือครับบ่คือ บ่คือเด้อทำมาหากินนะ
ไปละ
เต้น้ำมันด้วยสะ
ทรงสิบ่ได้ดอก
มาราคาไปเอบูบี
นั่น ผู้ไปซื้อน้ำมันกับว่าน้ำมันบ่มีบัดนี้
เออ น้ำมันบ่มีนะ
น้ำมันลาไปเอเห็นแต่สีเขียว มันเป็นขวดสีเขียวนะขวดเหล้าข้าวหอมน่ะ
ท้ายบัตรท้ายบัตร ท้ายบัตร
โอ้ย
มาบาทนี่ละพี่บาทนี่ละปลาตายเบิด ผมเหี่ยวลงนะโอม ให้ปลามันเมาดู
นี่นี่นี่มันขึ้นบ่เห็นบ่นี่มึงยานี่ ทรงคืออยู่บ่นี่ เบิดน้ำมันจักบาทแล้วนี่นะ
ปลายเฮายังบ่ทันคืบหน้าไปไสอยู่
เบิดสองขวดพี่
สองขวด
อืมก็กับอันเก่านำ
อืม นั่นนั่นนั่นมันคือนิ่งเดินบ่ ตัวเนี้ยบ่เห็นปลาโดยซักมันได้แนวใด
มันมั่วๆไปงั้นแหละ แต่ก็ได้เองบ่ปูน
ก็ไปมองมันเห็นไงพี่
แต่บอลมันเห็นมันก็หนีเลยแหละ
นี่นี่มองนี่ร้ายนี่
มันต้องนึกไกลๆ
อย่า
ไม่ไกลนะ
ไป
นั่นนั่น
ยาวเครื่องดับบ่
พุ่น พุ่น
เบิ่งเด้ออย่าไปซักโปรตีนกันเด้
เออกูอยู่นี่ปูน
พี่พี่ปูพี่เคยปูน
อะไรพี่
พี่เคยจะ
ผมขึ้นไปปิดเครื่อง
แต่เห็นยังบ่
นั่นปู
เออทาน้ำแห้งแล้วก็เจอมันเองดอก
โอมลงไปโซ่โซ่ฝีมือเจือนะโอมมานี่มานี่สิบอกนี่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 อยู่
พี่เคยไปโอไปโอ
อยู่นี่นี่
ฮะ
สี่โมง ไป ไม่
ซ่อนเข้าไปใต้อันนี้แล้วก็ยกยกขึ้นรถนี่เอานี่
ไม่ได้ตังค์
ใต้ภูมิเหนียว
นี่คือการเข้า อยู่ทั้งหมดเลยการ
ซ่อนเข้าไปเลย
มันยาก
เออ ลงตามๆเอานอนๆที่ละสวิงนะ
เพราะว่าไม่ได้เก็บเยอะเนาะ ไปหนัง
มานอนวะ
เออคนก็นอนไว้น้ำเลย
เอาอีหลี
เต็มเลยพี่ใบไม้
ได้หมด
เฮ้ยมันต้องมีเข็ดมันก่อนได้มันต้องเอา ขี้ตุ่มท่าหน้าได้ปูนได้
โอ้ย
แมนพี่แมน
เอาไม่เอามันสิหากินมานได้ เอาขี้ตุ่มท่าหน้าก่อน
โอ้โหปลาซิวตัวหนึ่งพี่
มันจะเห็นประมาณละ
อ๋อเผาเกลือจ้ำแจ่วหน่อยนี่มันบ่อนนี่ตัวใหญ่นี่มันยานี่
ไอพี่
นี่นี่
อย่างแรกต้องทดสอบความแม่นสมมตินี่เป็นหัวป่าไหมเนาะพี่
คือเอาวะ
<laughs> ใกล้เคียงอยู่ห่างประมาณสองไม้บรรทัด
บักซินอนอยู่
นี่
โอ้ได้กุ้งพร้อมพี่
เอาขึ้นไปกุ้งนะไปก้อย <laughs> ก้อยกินนะฮะโอมขี่เที่ยงสมองหมดละ
เออได้กุ้งอยู่ได้ สามตัว
ใส่เครื่องใส่ผักหอมหลายๆเด้อ
อิ่มอิ่มผักหอม
กินร้ายเนี่ยเขาเลยอีเรียกของมองว่าเลย
<laughs> ข้าวก็มีเด้อไผยังบ่กินข้าวเช้านะ
โอ้ คุณ ห้ามอยู่ผิวเบิดเลย
ปากกระเดิด
ปลาซิว
ผมว่ากินข้าวเลย
โอ้ยบ่เป็นตาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้เขยภาคอีสานนี่เด้อ
ไม่ไม่เอาสีเสื้อ
บ่ส่งคือบ่ส่งคือ
คนภาคกลางนี่บ่ได้คือเฮา
เป็นเขาอะไรเขา
ผมตัวใหญ่เลยว่ะ
อันนี้เพิ่นมาให้กำลังใจนะครับ
นี่ใกล้ เฮ้ย คุณ นี่ยินเหมือนกูไหม
เฮ้ย
ตรงนั้นน่ะ
ไอ้สัส
ตรงนั้นน่ะวะ
แม่มึงเหรอ
มานี่เอา
มันนี่
มานี่
พี่
มานี้
โอ้โอ้เพิ่นไม่ใช่คนอีสานแล้วเพิ่นเป็นคนไทยแล้วนี่นะ
มานี้มัน ได้การไหมหมอเนี่ย กูมีเลยโอ้มาลงมึงนี่น้ำคุณไปเลยอ่ะ
เอาไอ้กูลงทางไหนสั เฮ้ยปลาซิวตอด
เอานะครับ พี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ซะก่อนนะครับ ผมก็สิไปหากินก๋วยเตี๋ยวซะก่อนนะครับ
ต้องถึงไม่ได้กินปลา
สิไปหากินก๋วยเตี๋ยวซะก่อนนะครับ เพิ่มมือสัก
โอ้สงสัยถึกปลาใหญ่โพดพี่
โอ้โหใหญ่เลยว่ะ งาไหม ครับจังใดก็ฝาก พี่น้องไว้นำในเด้อครับเด้อกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามช่องบ่าวเปรมหนุ่มนานครพนมครับผม ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปน้ำครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ